บอลไฟเขียว
เสื้อสาวอวบโพลี่นะคะลูกค้าเอ้ย ตัวนี้เป็นมินิเดรสโอ้ยตายแล้วหยิบตู้ผิดมา
ตัดผิดอีกแล้ว
มินิเดรสตัวนี้ 3,500 บาทค่ะ
ตัดผิดเหรอ
ใช่ตัดผิด ตัวนี้เป็นมินิเดรสนะคะ 3,500นะ
หมูมินิเด็กก็สวยนะลูกค้านะ
ตายแล้วเดี๋ยวต้องปรับหมุดราคาใหม่
นี่ปักเลยทำใหม่เลย
มินิเดรส 3,500 นะคะลูกค้า ตายแล้วตายแล้วมินิเดรสค่ะ ตัวนี้มินิเดรสเดี๋ยวถอยกล้องก่อน เดี๋ยวเห็นไม่ชัด
มินิเด็กก็สวยนะลูกค้า
เดรสสไตล์คาเฟ่นะคะลูกค้าประมาณ200ตัวนะคะ สไตล์คาเฟ่เดรสคาเฟ่
นี ชีฟ่อง
เอียงมาทางนี้นิดนึงนะยายเอียงฝั่งนี้ก่อน
แม่เสือ
เดรสสาวๆใสๆนะคะลูกค้า คลาสไซส์ปกตินะคะ S M L XL จ้ะ สวยมากเนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นลายแบบปักเดินทั้งตัวสวยค่ะ มีปักเลื่อมทั้งตัวสวยมาก มินิเดรสตัวนี้นะคะ ลูกค้าสวย
ชีฟอง
ป้ายบอลค่ะ
สวยมากลูกค้าผ้าใหม่สะอาดเลยอ่ะ
ผ้าใหม่ ผ้าใหม่ตกตัวประมาณ10กว่าบาท
ใหม่สะอาดลูกค้า โอ้โหคุ้มคุ้มลูกค้า
10กว่าบาทลูกค้าสไตล์คาเฟ่นะคะ ลูกค้าไปกินข้าวถ่ายรูปชิคชิคชิลชิล เนี่ยลูกไม้วิงวับ
ไปเดินทะเลได้หมดลูกค้า
ชิคชิคชิลชิลค่ะ
ไปเดินทะเลเดินตลาดได้หมด
เดินตลาด
ที่ท่านอยากไปลูกค้า อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย นี่
ตัวนี้45กิโลประมาณ200ตัวนะคะ ลูกรีวิวส่งฟรีให้นะคะ ลูกค้า สวยนะ ทำงานได้เที่ยวได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์แบบคาเฟ่สาวๆหาสไตล์คาเฟ่รุ่นเอารุ่นนี้ไป ผ้าใหม่แล้วก็หัวดีแบรนด์เยอะจ้ะ เนี่ย ตัวนี้ป้ายบอลนะคะ ป้ายบอลนะคะ ผ้าสวยมาก ผ้าใหม่มาก
เนี่ยลูกค้าน่ารักลูกค้า
สวย
ผ้าเขาใหม่มากป้ายอย่างเงี้ยลูกค้า
เนี่ย cutting คือสวยมาก
สาวออฟฟิศนะลูกค้าเนี่ยใส่ได้นิดหน่อยปกติ
ตัวนี้เลอะ แต่โดยรวมคือผ้าใหม่เลย
ถ้าใหม่เลยอ่ะลูกค้า
ใครอยากเล่นมินิเดรสนะคะ ลูกค้าสไตล์วัยรุ่นนะ น้องแนะนำตัวนี้
เนี่ยน่ารักฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
นะสไตล์คาเฟ่กำลังมานะคะ ลูกค้าใส่ง่ายๆ ต้นทุนตัวประมาณ10 กว่าบาทเอง แกส่งเอา10 กว่าบาทเองนะคะ ลูกค้า ต่อตัว10 กว่าบาทเท่านั้น ตกตัว10 กว่าบาทกับกระสอบ 3,500 ลูกรีวิวส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าหนูปักหมุดผิดนะ ตัวนี้เป็นมินิเดรสนะคะ ไม่ใช่เสื้อสาวอวบตายแล้วโอ้
ตัดยกมาผิดค่ะ
มอร์แกนค่ะ ตัวนี้มอร์แกน ลูกไม้มอร์แกน
นี่สวยมากลูกค้าดอก
ลูกไม้นี้ก็สวย ลูกไม้ US นะคะ ลูกค้ามันจะแบบ ไม่เหมือนลูกไม้จีนนะ งานเขาจะแบบสวย เขาจะเป็นแบบลูกไม้ไม่เกี่ยวมืออะ ผ้าสวย ผ้าใหม่
ลูกค้าดู
สวยมาก นะ
ดอกออกสะพรั่งเลยนะลูกค้า
อันนี้เวาเอวเวาเอวเซ็กซี่มาก
นี่ลูกไม้สีเขียวลูกค้า
เจอลูกไม้สีเนื้อเข้าไป
โอ้โหลูกไม้เยอะมาก
สีอะไรก็ชมพู
เป็นครีมไหม
สาวคาเฟ่ต้องจัดไม่ใช่ เขาเรียกแนวสไตล์คาเฟ่ลูกค้าตอนนี้มินิมอลมินิมอล
กระดุม
น้อยแต่มากยากแต่ง่าย อะไรวะ เรียบเรียบทำงานก็มีนะคะ
เนี่ยชีฟองลูกค้า
ฟองด้วย
ชีฟองนี้
ใส่ไปทะเลได้ลูกค้าตัวนี้เป็นจัม
นี่ก็ชีฟองดอกลูกค้าอู้สวยสวย
ตัวนี้21
H&M นี่
ชีฟอง
โอ้โหปากเลื่อมลูกค้าปากเลื่อมนี่สวยมากเก๋มากเลื่อมทั้งตัวเลยลูกค้าป้ายห้อยอีกต่างหาก
โอ้เลื่อมทั้งตัว เลื่อมทั้งตัวลูกค้าตัวนี้สวยมาก มินิเดรสนะคะกระสอบมินิเดรสนะ
คะไซส์นะมินิเดรสนี่ลูกค้า
สวยมาก
เนี่ยน่ารักน่ารักโอ้ป้ายห้อย
สวยมาก
นี่ก็ปักเลื่อมลูกค้าดูข้างหลัง เก๋เก๋ นี่
อู้
สวยสวย
สวย
ใส่แล้วหุ่นดีเอวคอดเลยนะลูกค้า
คลอดหรือยังไม่คลอดก็ไม่รู้
เอวคอดเลยนะลูกค้าใครที่ไม่มีเอวไม่ต้องใส่แล้วนะต้องจัด H&M ป้ายห้อย
เออ งาน 21 ที่มือ
นี่ก็ 21 ใช่ป่ะ
กระสอบเนี้ยหัวดีลูกค้าถ้าใครเล่นแบรนด์เป็นนะ
แบรนด์เยอะอยู่นะลูกค้านะ
ใครเล่นแบรนด์เป็นกระสอบนี้หัวดี
เอาไปคัดแบรนด์ทำราคาก่อนนะลูกค้า
เนี่ยลูกค้าอันนี้ใส่ไปทะเล
แต่ส่วนมากนะใหม่หมดทั้งกระสอบเลยลูกค้า
อันนี้ค่ะเย
นี่ลูกไม้
โอ้ยยาวมอชิโมค่ะ ทำงานได้ กลับบ้านหน่อยนะ
ชีฟองลูกค้าดูหน่อย เก๋
โอ้ยสวยมาก
สวยมากระบายคงระบายคอลูกค้า
หามาอีก
นี่
ต้องรีวิวลูกค้าได้ดูทุกตัวเลยนะ
ได้ดูทุกตัวแล้วส่งฟรีต่างหากลูกค้าประหยัดไปอีกนะ
ส่งฟรีด้วย กระสอบใหม่มีนะคะกระสอบใหม่มี
ประหยัดค่าขนส่งไปอีกลูกค้าคุ้มคุ้ม ส่งไกลประหยัดไปอีกแพงด้วยนะ
35นะคะลูกค้า
นี่ลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้เยอะมาก
แค่ปักเริ่ม 2-3 ตัวหนูก็ว่าคุ้มแล้วนะ
ลูกไม้เยอะมากลูกค้า
ลูกไม้เยอะลูกไม้สวย
ลูกไม้เยอะมาก อ้าวนี่ชายทะเลไป ให้ลูกไม้อีกแล้ว
สวยอ่ะ
โอ้โหเขียวมิ้นลูกค้าดูใหม่กริบดูหลัง โชว์หลัง
ฟองค่ะจีฟองค่ะ ใจจะขาดแล้วเด้อสวยสวยลูกค้าสวยค่ะ
สวยมากลูกค้าแม่ ใส่ทำงานใส่เที่ยว
นี่ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลย
ได้เยอะนะตกไปเท่าไหร่10 กว่าบาท
10 กว่าบาทลูกค้า
โอ้ยคุ้มลูกค้าเนี่ยขาย30 บาทก็ได้กำไรเนาะเนาะเนาะ
กำไรครึ่ง
เนาะเนาะ
ลูกค้าไปขาย3ตัว100ยังได้เลยเนี่ย
แล้วลูกค้าเจอแล้วลูกค้าจะบอกว่าไม่กล้าขายหรอก ทำไม คุณภาพมันดีเกินไป
ดูนี่หลัง
ดู
นี่
นี่
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยจริง เสียดายมีลูกสาวจะเอาไปใส่อ่ะ
ไม่เอานี่งงแล้วเนี่ย
เอฟให้ลูกกระสอบหนึ่ง
ใส่ยังไงอย่างนี้ ไม่เอานี่หนูงงเลย
ไม่มากอะลูกค้า10 กว่าบาท
โอ้ยตกตัว 12 13 บาทพี่เอ้ย
หาที่ไหนได้ลูกค้า ดูนี่นี่ดูลูกค้าดู พี่โซเล่เอาไปเลยลูกโซเล่กระสอบหนึ่ง
สวยจัง
สวยตัง ดูสิ ลูกไม้ค่ะส กลม
พี่ที่เขามาเอาคลิปมาเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เลือกใหม่นะ สวยมาก ไอ้ลูกที่ไม่ได้เลือกเขาสวยมาก คอเต็มเลย
เนี่ยลูกค้า โอ้โห
ลูกค้ามันสวยมากนะเนี่ย
สวยจริงนะลูกค้านะไม่ได้โกหกนะเนี่ยดู
นี่คุยกับใครอยู่เนี่ย
คุยคนเดียวค่ะ
เป็นคนเดียวเหรอ
แล้วนะส่งทันนะวันนี้นะลูกค้านะ
ปุ๊บไม่พูดดีกว่า
สวัสดีครับคุณลูกค้า
ส่งฟรีเหมือนเดิมนะ
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยคนละแชร์สองแชร์ก็ได้นะครับ
ค่ะดูดิงานอย่างเงี้ย 10 กว่าบาท
10 กว่าบาท
10กว่าบาท
ขอฝากกดไลค์
ลูกค้า
พี่
กดแชร์หน่อยครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลย
โอ้ยดูลูกค้าดู นี่สวยมากโอ้ยลูกไม้เยอะมากลูกค้าคุ้มแล้ว ลูกไม้อะคุ้มแล้ว
อันนี้เดป้ายอะไรครับ
ป้ายบอลไฟจ้ะจะหยิบเสื้อสาวอวบตัด
ตัด เจ้าอวบไปตัดเป็น
อ๋อชุดเดฟไปบองไฟนะครับคุณลูกค้างานสวยผ้าสะอาดนะ
มิ นิ นะลูกค้านะมินิเดฟ
มินิเดงานสวยผ้าสะอาดนะครับมาใครที่
ดูแขนดิ
นี
สนใจรุ่น่นี้สั่งเข้ามาได้เลยครับของยัง
ลูกค้าดู
ยายดูแขนดู
มีอีกเยอะนะ
โอ้โห
ไฮโซไหม
ขอละกันตัวเนี้ย
มีใครอยากได้รุ่นนี้ไหมครับรุ่นนี้ส่งให้ฟรีพรุ่งนี้ก็เลยก็ส่งของปกตินะพรุ่งนี้
มาก นี่ลูกค้าดู ใหม่จริงลูกค้าใหม่จริงนะ
ส่งของเหมือนเดิมครับคุณลูกค้าครับ
ขนส่งไม่หยุดนะพรุ่งนี้เปิดปกติค่ะ
ผมส่งไม่อยู่ครับเราก็ส่งให้ได้ปกตินะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งครับ
ลูกค้าสวยจริงลูกค้าเอ้ยเนี่ย คุ้ม10 กว่าบาทเองลูกค้า
ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับผม
สวยมาก
สวยจริงแค่ลูกไม้
สวยมาก
ลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะคุณพี่ครับมีใครสนใจไหมครับ
อย่างเดียวคุ้มแล้ว ลูกไม้เยอะมาก
สวยมาก
ถ้าใครสนใจลูกนี้ก็ทักแชททาง inbox มาได้เลยนะครับ ส่งให้ฟรีแน่นอน
หลังมีสุดสวยมาก
สวยจริง
ผ้าสวยงานสะอาดมินิเดย์นะครับ
กว่าบาท
ลูกไม้เยอะมากลูกค้า
นี่กี่ลูก
โอ้ย แยกเอาแต่ลูกไม้ไปทำก็ได้แล้วนั่นแหละคุ้มแล้ว
ไม่หมดสักที นี่ดู
โอ้สวยไหม
เฮ้ยผ้าใหม่เหรอพี่ตา
ใหม่จริง
เฮ้ยลูกค้าอยากได้อ่ะน่ารัก
ดูเลยสีฟองสวยมาก
ผ้าใหม่มาก
มีสร้างมียาปรุงกันนะคุณลูกค้านะ รุ่นนี้ส่งให้ฟรีครับ
ความยาวประมาณเข่าค่ะสำหรับมินิเดรั
ตวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
35จ้ะ
35 จ้า 35
3,500 บาทนะคุณลูกค้า 3,500 บาทเท่านั้น
มาดูดิ มันสวยอ่ะ
รุ่นนี้ส่งให้ฟรีเอามีใครสนใจมีใครชอบลูกรีวิวก็ทาน
เนี่ย
โอเคร้านลูกรีวิวนะคะขอบคุณครับ
เอาไปเลยจ้าสวยมากสวยจริงคุ้มด้วยลูกค้า
มันสวยมาก
สวยแน่นอนค่ะรุ่นนี้
ไม่ผิดหวังลูกค้าเอาไปไม่ผิดหวังจริง
ผมอ่านชื่อพี่ไม่ออกนะฮะแต่
อะไรอ่ะ Made in Kingdom อ่ะ
ผมไม่รู้ว่าชื่อพี่ชื่ออะไรแต่ว่าพี่ร้านลูกรีวิวเนาะโอเคขอบคุณครับ
UK เดี๋ยวทักแชทได้เลยนะคะ
เดี๋ยวพี่
วัยรุ่นอเมริกาเสียงไม่ค่อยชัด
เนี่ยลูกค้าแค่ลูกไม้อย่างเดียวก็คุ้มแล้วลูกไม้ล่อไปกี่ตัวแล้วลูกค้าเอ้ย
สำเนียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ผ้าใหม่มาก
ใหม่จริง
คงแน่นอนค่ะรุ่นนี้
ใหม่จริง
แค่ได้สภาพผ้าก็คงแล้วนะคุณลูกค้านะสภาพผ้าใหม่มาก
สวยมาก 10 กว่าบาทพี่เอ้ย 10กว่าบาท
10 กว่าบาทโอ้โหไปขาย30 บาท
ขาย 3
นี่
นะ
ตัวร้อยยังกำไรเลย
ไปถึงแล้วไม่กล้าขายแล้วรับรองได้
ผมบอกเลยว่าสั่งตัวละไม่ต้องขายนะขายตัวละ100ก็ยังไปได้สบายครับ
ไม่กล้าขายแน่นอนลูกค้า
ผ้ามันใหม่มากอ่ะ
พี่จะขายตัวละ100หรือว่าตัวละ150พี่แขวงขายพี่ขายได้แน่นอนครับ
เนี่ยตามห้างลูกค้าเอ้ยเนี่ยกี่ร้อยเข้าไปเนี่ยดู
นี่ สีดำนะแต่เป็นสีดำรูปไม้นะฮะ
ขโมยไปตัวหนึ่ง
กี่ร้อยเข้าไปลูกค้าเนี่ย
เห็นไหมคุณลูกค้า สวัสดีครับ4-5 คนดู
นี่
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ
โอ
โอ้ยเปิดพุงเนี่ยอู้
ย ดูนี้ก่อน
ตัวนี้เซ็กซี่มั้ย
นี่โอ้โหคุณลูกค้าสวยมาก
โอ้ยใส่ก่อนรีวิวโช่ว์
นี
นี่
สะดือ
ดูแขนก่อนดูแขนดูแขน
ก็เป็นรูปไม้นะแข่งกระดิ่งด้วยคุณลูกค้าเอาแข่งกระดิ่ง
แขนดูแขน แขนอย่างเดียวก็200แล้วลูกค้าจะเอาอะไรอีก
ฮะแข่งอย่าง
แขน 200เห
นี่
เดียว
รอ
แขนอย่างเดียวก็200แล้ว
นทุนตัวละ 10
นี่
ข้างละ
กว่าบาท
แขนเสื้อแขนเสื้อหรือแขนทองเนี่ย
100
ต้นทุนตัวละ10 กว่าบาทลูกค้าไปลุ้นแบรนด์เอานะ
เพราะออเดอร์มันทำยากมากออเดอร์แบบนี้ลูกค้า
ส่งให้ฟรีแน่นอนครับคุณลูกค้าครับไม่ต้องห่วงนะครับ
กระสอบมีอีก
เอ๊
ใครที่ไม่ไว้ใจกลัวเราไม่ส่งของก็เข้ามาหน้าร้านได้นะครับ
ใช่ปลายทางไม่มีนะ
อยู่บางแวก 67เข้ามาสู่ซอยนะ
เนี่ยสวยมาก
เขตภาษีเจริญครับผมเข้ามาได้เลย
พอสุดซอยถึงเลยนะคะถ้าไม่หยุดก็ลง
ควายนะ
ครับ
คลองนะระวัง ต้องเบรกด้วยนะต้องเบรกด้วยนะ
นี่โอ้โห ผ้าสวยผ้าใหม่งานสะอาดหรูหรามากครับ
สวย ลูกค้าอันนี้เปิดไหล่
ปาดไหล
คุณลูกค้าครับ
ปาดไหล่ใส่แบบไฮโซมาก
ลงไปอ่ะ ปาดไหลลูกค้าใส่แบบโอ้โห
นี่ปลาไหลนะฮะแต่อย่าไปปากคอใครนะ
ใส่แบบ คอยาว ใส่แบบคอยาว
อะไรให้ยากกับ
นี่โอ้โหสายเดียวครับเสียวก็หลุดไม่เสียวก็หลุดนะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่โอ้โหผ้าเขาดูสวยมาก
เนี่ยปักทะลุลูกค้าดู
คืองานเขาดูแบบพรีเมียมค่ะคุณลูกค้า
อะไรนะ
สวยจริง
งานพรีเมียมเนี่ย
พรีเมียมนะคะ
สวย บอกเลยว่าใส่ไปได้น่ารักสดใสนะฮะ
ลูกไม้ที่ไหล่เปิดไหล่ ชีฟองนะคะ
โอ้ยน่ารัก แล้วที่รู้ๆนะใหม่มากลูกค้า
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าในวัยทำงานก็ใส่ได้นะ
เอาตัวนี้ SHEIN ตัวนี้ SHEIN น่ารัก
ดูดิ น่ารักมากเลยอะ ผ้าเขาใหม่มากลูกค้าใหม่จริง
นี่โอ้โห
ดูดิดูดอก
ใหม่จริงๆนะคุณลูกค้า
ดูดอก ดูดอกนี่ดอกสะพือแบบโอ้โห
ให้ดู มี H&M ป้ายห้อยค่ะ
ลูกใหม่ก็มีนะมีใคร
ดูสิลูกค้าเนี่ย
อยากจะเอาลูกใหม่ไหมครับทัก inbox มาได้เลยครับผม
ใครไม่ทันรีวิวลูกใหม่มีนะจ๊ะมีเยอะมีเยอะสวยดูดูเนี่ยใส่แล้วไม่ร้อนเอวดูลูกค้าดู
ใช่แล้วครับ
ลมโกกทะลุก่อนเห็นไหมเห็นไหม
นี่ดูเอวแล้วก็โอ้โหทะลุโพลเลยเอวนี่
ทะลุมิติเลยนะใส่แล้วลูกค้าฟื้บไป
นี่
21จ้ะ
21นะฮะแบรนด์ไม่สนใจหรอกฮะสภาพใหม่ก็พอครับคุณลูกค้า
ลูกไม้ปักทะลุโอ้โห
แบรนด์มันถือว่าเป็นแบบกำไรไปนะลูกค้าสภาพใหม่พอ
คือได้สภาพใหม่อย่างก็กำไรนะคุณลูกค้านะ
บอกกำไรอยู่แล้วลูกค้าลูกค้าเนี่ย
ทรงเอค่ะทรงเอลูกค้าทรงเอ
ทรงเอดู
กดไลค์กดแชร์ให้ทีครับผมใครที่เข้ามาแล้ว
วันนี้ฝอ
ขอคนละ1 ไลค์1
ลูกค้า
ลูกค้า
แชร์
เยอะมาก
ฝอค่ะ
ขอคนละ 1ไลค์1แชร์ครับ
ฝองานค่ะอันนี้ไปทะเลอันนี้ควายหลัง
ไปทะเลนี่คืออย่า
สะบัดนมสะบัดนม
ไปทะเลอย่าไปเดินมั่วนะเดี๋ยวดวงเขาชูไปนะฮะ
เอ้
ชุดลงทะเลเลยใช่ไหม
ยชูไปเลย
เดี๋ยวดวงเขาชูไปนะฮะอย่าไปไกลนะอยู่ใกล้กันไว้นะฮะ
โอ้โห ดูเลยพี่พอดโอ้โหลูกสาวใส่ปะเธอ
น่ารักมากยายตาไปเอาพี่วินมาใส่ดิ
โอ้ยซื้อให้ลูกสาววินใส่กันดู
โอ้โหนี่ของลูกค้าเมื่อกี้ชั้นเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหป่ารู้มาเหอ
นี่มีดงมีดอก
สะดุ้งค่ะ
มันจะสวยไปไหนเนี่ยคุณลูกค้าเอากดไลค์กดแชร์ให้ทีใครที่เข้ามาแล้ว
ตัวนี้เป็นแบบงานเหมือนพรีเมียมเลยลูกค้าดู
นี่
ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะโอ้โหชัดเจน
ผ้าเลย อันนี้คือผ้าหนาๆหนักๆอ่ะอ๋อตัวนี้ H&M
โอ้โหผ้าเขา
เป็นผ้าเหมือนผ้ากระสอบ
ผ้าหรูหรามากคุณลูกค้านี่
ตัวนี้ H&M
โอ้โหเห็นชัดเจนเลยดูดิโอ้สวยมาก
แพงนะเนี่ยนะได้ราคานะเนี่ย
ตัวนี้
ผ้าสวยมากตัวนี้ได้ราคาแล้วคุณลูกค้า
แพง
โอ้
ตัวนี้ไม่ขายลูกค้าอยากขายต่ำกว่า300นะตัวนี้สวย
เนี่ย โอ้สวยมากลูกค้าผ้าแบบตัดแบบสวย
ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้แล้วนะ 400-500นะคุณลูกค้านะ
ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว
มาก เขาตัดแล้วนี่ H&M มาลาย
คล้ายๆผ้าไหมเนาะ
มาลายนะฮะเสือดาวในแอฟริกา
นี่เลยยอนค่ะ
เอาเลยยองก็ใส่สบาย
เย็น
นี่ก็เลยยอนลูกค้าสวยมากดูดิรีด
อ๋อ โอเคไปดีกว่า
สวยจริงสวยจริง
นี่คอค่ะลูกค้า
นี่ H&M เยอะมาก
แบรนด์บึม
แบนเบิม
โล outlet เยอะมากนี่ Banana Republic ค่ะ
ลูกค้าดู คุ้มอ่ะบอกได้คำเดียวว่าคุ้มอ่ะลูกค้าคุ้มมาก คุ้มมาก
มันใหม่อ่ะ
ใหม่จริงลูกค้าใหม่มาก
Express ค่ะ
หาที่ไหนได้ละ10 กว่าบาทลูกค้าดูดู
โอ้ใหม่จริงนะ
ดู ใหม่จริงนะ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ป้ายนี้นะ ป้ายนี้นะลูกค้านะ
ประกอบ